สวัสดีครับไทยคาร์ช็อปนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการแกะวิทยุมิตซูบิชิไทรทัน 2024 นะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับ ใช้ไม้งัดนะฮะงัดออกมานะครับ จะแข็งหน่อยนะครับ งัดออกมา ไล่ออกมานะครับ แล้วก็ดึงปลั๊ก สวิตช์ฉุกเฉินออกนะครับ แล้วก็จะเห็นน็อตนะครับ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ผมได้ขันออกไปแล้วนะครับ เป็นน็อต สี่แฉกนะครับ แล้วก็ดึงวิทยุออกมาได้เลย โอเคแล้วก็ดึงปลั๊กออกนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับไทยคาร์เอ็กซ์เซอรี่ครับ สวัสดีครับ